พอดีเป๊ะนะครับบวกลบนะครับ ซึ่ง TP เหรอ ก็แล้วแต่ครับ ปกติแล้วเราจะใช้คำว่า TP ที่แนวต้านเนาะ ถ้าโดยปกติใช่ป่ะ แต่ว่าบางทีตลาดก็มีdynamic ของมันไง ถูกไหมนะครับ ก็อาจจะวางเป้าหมายสัก 5 RR พอไหมเวลาเราเทรด
เกิน
เออโอเคเนาะโอเคเนาะนะครับอ่ะ6 5 30อ่ะสัก3,000 point ซึ่งออเดอร์เนี้ยครับเราก็ได้แล้ว3,000 point นี่คือหลักการหรือวิธีการเล่นที่เรียบง่ายที่สุด แต่เออเอิร์ธครับพอดีพี่ไม่เทรด time frame H4 <laughs> นะแต่อันนี้วางเป็น case study ให้เห็นภาพก่อนว่าเนี่ยคือหลักการที่เราใช้เรื่องของตัว relative strength index คู่กับอย่างอื่นนะครับอ่ะเราลองมาดูหลักการเพิ่มเติมต่อนะครับ สมมุติว่าเราลองมาดูในชุดของ time frame สัก M30 ละกัน เราจะเห็นว่าก่อนน้องเขาไหลเนี่ยก่อนน้องเขาจะไหลเนี่ยตรงชุดนี้เนี่ยตรงชุดนี้เนี่ยคำถามคือในชุดนี้เราเห็นสัญญาณ divergence ไหมครับ